ก็เข้ามาเรียกโชคไปฮะต่อฮะต่อฮะว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหท่านผู้ชม วิญญาณ special ครับโอ้โหวิญญาณ special ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องถลอกเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ผมนะครับก็จะมาเปิดธุรกิจพันล้านนะฮะท่านผู้ชมธุรกิจที่ว่านี้คือการย่อย skill นะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตนะครับบวกถุงเงินก่อนนะครับก็เป็นถุงเงินแห่งโชคลาภนะครับท่านผู้ชมผมก็ตีรถไปบางส่วนนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นบวก4อ26นะฮะตามที่เห็นนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็ ผมก็วนนะครับ4 5นะครับท่านผู้ชมบวก5ปุ๊บผมก็ตีรถมาเป็นบวก4นะแล้วผมก็ใช้ unique ATK นะตีไปเป็นบวก5นะท่านผู้ชมมันก็ได้ status เพิ่มทีละ6นะครับใช้ใบ unique นะฮะวน4 5ครับก็ทำจนกว่าจะพอใจครับนี่ไงฮะท่านผู้ชม ก็สำคัญที่ตีรถเนี่ยนะครับท่านผู้ชมว่าไงครับว่าไงครับว่าไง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 โอ้โหผู้ชมได้นะสำหรับผมนะครับก็จะไม่ใช้ Unlucky Defense หรือว่าพวก Unlucky Attack หรือพวกประเภทใบรถตีแล้วนะท่านผู้ชมผมก็พอแล้วนะครับ อันนี้ถ้าบวก7ฮะก็น่าจะได้ประมาณสักอ50นะครับท่านผู้ชมนะผมก็พอใจแล้วนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูต่อนะครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมก็น่าจะได้แลกใบบวกก่อนนะครับเพราะว่าซื้อแยกนะท่านผู้ชมถ้าซื้อเลยมันก็น่าจะแพงฮะแลกก็ถูกหน่อยนึงนะใบหนึ่งก็5 6 7 แสนนะท่านผู้ชมนี่นะ ก็ตอนนี้ก็เป็นบวก4อ32นะครับท่านผู้ชม ก็ชิวๆไปครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากครับนี่นะครับไปก็มาเร็วโชคครับไปครับไปครับว่าไงครับว่าไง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 โอ้โหยังไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ของไม่หายนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวหาใบบวกสักครู่นะครับวันนี้นะครับขอแค่ถึงบวก7ก็พอนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็จะรอพวกใบ legend ใบ untouch เข้าแล้วกันนะถึงจะตีเป็นบวก9บวก10นะท่านผู้ชมเพราะว่า ของมันก็มีราคาสูงนะท่านผู้ชม ชิ้นหนึ่งก็ประมาณเกือบ 2,000 นะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตหาใบบวกสักครู่นะครับก็ซื้อเป็นของแยกนะครับแล้วมารวมก็น่าจะได้ถูกลงนะ มาครับท่านผู้ชมมารวมใบบวกกันครับใบหนึ่งก็ ประมาณนะ5 6 7 แสนประมาณนี้แหละท่านผู้ชมมันก็แล้วแต่ราคา แล้วแต่รอบด้วยครับว่าเราจะได้ของถูกหรือเปล่านี่นะครับท่านผู้ชมไปเลยฮะไม่พูดมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับไปเลยไปเลยไปเลยนี่ไงท่านผู้ชมติดนะ ก็เป็นบวก5อ38นะครับท่านผู้ชมทีนี้นะครับผมก็จะใช้ใบแร ATK นะครับขึ้นบวก7นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวหาสักครู่นะ มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ใบแร ATK นะครับ ใบหนึ่งก็ประมาณ 1.5 1.6 M ท่านผู้ชมมาครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่นะครับก็เข้ามาเรียกโชคไปครับไม่เรื่องมากครับท่านผู้ชมรอบนี้ว่าไงว่าไงว่าไงเนี่ยชื่อขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ไง ครับบวก7อ50นะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็พอแล้วนะครับในส่วนตัวผมก็ มันก็เท่าบวก9แล้วนะครับบวก9ธรรมดาเนี่ยก็ประมาณอ48อ50ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมผมก็จะรอใบที่ดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชมค่อยตีบวก9บวก10นะครับครับท่านผู้ชมเราได้ถุงเงินแห่งโชคลาภมาแล้วนะครับจากนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปตี skill นะครับ เป็น skill บวก2นะครับท่านผู้ชมก็ไปหาใบบวกก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ skill เดี๋ยวพาไปซื้อนะท่านผู้ชมไป ครับท่านผู้ชมพอเราได้ใบบวกแล้วนะครับเรามาเลือกตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกเป็น street หรือรัดก็ได้นะครับ skill ละ 5,000 ครับท่านผู้ชมอยากได้เท่าไหร่ซื้อเลยครับครับก็จะซื้อ skill นะครับไปตีบวก2นะครับท่านผู้ชม พอตีบวก2แล้วนะผมจะไปเตาย่อยนะท่านผู้ชมนะเพื่อย่อยนะครับลองดูว่าจะได้วิญญาณอะไรครับแต่ว่า จากที่เล่นมานะท่านผู้ชมมันก็คุ้มค่านะสายงบน้อยสามารถทำได้นะท่านผู้ชมเนี่ยใบบวกนี่ เราลงดันได้ใช่ไหมท่านผู้ชมเราอาจจะไม่ต้องขายครับเราเอามาลงทุนอีกนิดนึง เพื่อซื้อ skill นะครับมาบวกนะครับบวก2ฮะบวก2ก็พอท่านผู้ชมหรือจะบวก3บวก4ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแต่จากที่ผมลองลงทุนดูนะครับผมว่าบวก2เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับตียาวๆไปใบบวกนี่เราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะท่านผู้ชมเราก็อาจจะเติมโปร15 10อย่างนี้นะครับหรือว่าเราอาจจะได้จากดันอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วเราก็มาตีบวกครับเราออกเงินอีกนิดนึงฮะเพื่อมาตีบวก skill ฮะให้เป็นบวก2ฮะบวก2บวก3บวก4บวก5อะไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะเอาไปย่อยนะฮะเพื่อมูลค่าครับท่านผู้ชม สายนี้งบน้อยสามารถทำได้ครับเพียงแค่ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ครับทำได้งบน้อยผมมั่นใจว่าทำได้ครับแต่ถ้าใครลงทุนนะครับเอาเงินไปลงทุนกลายเป็นงบเยอะอันนี้ก็ไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะก็มันก็แล้วแต่การลงทุนนะแต่ว่าถ้างบน้อยใจเย็นๆยังไงก็ทำได้ครับผมมั่นใจครับแต่ก็แล้วแต่ดวงเลยแหละท่านผู้ชม แต่ถ้าเรานะ ลงดันนะครับแล้วเราค่อยๆเก็บสะสมใบบวกอย่างนี้นะแล้วเราค่อยมาตีแล้วเราค่อยเอาไปย่อยอย่างนี้มันก็ไม่ขาดทุนนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราหัวร้อนแล้วเราเอาเงินไปลงอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะที่มันจะขาดทุนฉะนั้นเราใจเย็นๆดีกว่าครับค่อยๆเล่นนะท่านผู้ชมสายงบน้อยต้องใจเย็น ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีประมาณน่าจะ8 skill แล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่า เนี่ยฮะก่อนอื่นผมว่านะผมคงต้องเปลี่ยนฮะเปลี่ยนแรครับเปลี่ยนถุงเงินโชคลาภของผมนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ให้กลายเป็นของจูนี่ก่อนครับแล้วผมจะใส่ครับผมว่าน่าจะเพิ่มโชคครับท่านผู้ชม 88% ครับนี่ครับโอ้โหแพงนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็180,000ไม่เป็นไรท่านผู้ชมจิบจิบ จิบจิบแต่เงินหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะก็นี่ฮะเปลี่ยนเป็นของจูนี่นะครับแล้วผมจะใส่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยนี่ครับใส่ครับมาแล้วโชคผมมาแล้วครับ 80% ครับ 88% ครับท่านผู้ชมนี่นะครับของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ผมก็โละของไปแล้วครับท่านผู้ชม ผมว่าผมจะเปลี่ยนตัวเล่นนะครับ ผมว่าผมคิดไปคิดมาผมน่าจะเอา skill บวก2ให้มันครบดีกว่าท่านผู้ชมให้ครบ10 skill ดีกว่า นี่นะครับก็ไปละ 15,000 16,000ครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับแต่ว่าผมทำเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะเดี๋ยวผมบวก skill สักครู่นะท่านผู้ชม ถ้าเราทำดีๆนะท่านผู้ชมเราอาจจะเป็นสุลต่านเลยก็ได้นะเราอาจจะตั้งเนื้อตั้งตัวก็ได้นะท่านผู้ชม เราอาจจะไม่ได้ขายแค่วิญญาณอย่างเดียวไงท่านผู้ชม ถ้าเรามีพวกหนังพวกสายฟ้าเราก็อาจจะรวมเป็นใบบวกนะครับท่านผู้ชมซึ่งการลงดันเนี่ย เวลาเราลงจบรอบนึงเราก็ได้ชุดอยู่แล้วครับท่านผู้ชมก็อาจจะย่อยชุดนะฮะย่อยชุดได้สายฟ้าได้หนังนะฮะแล้วเราก็ย่อยวิญญาณเนี่ยท่านผู้ชม ก็มารวมกันเป็นใบบวกนะครับ อย่างพวกใบไฮแดงอย่างนี้มันก็ใบละประมาณทัก 80,000 ถึงแสนนี่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะท่านผู้ชมมันก็เป็นราคาเลยนะ ถ้าได้พวก unique พวกไฮมาก็ถือว่ามีราคานะท่านผู้ชม เราเอามารวมกันไงครับ แล้วเราก็เอาไปขายครับท่านผู้ชมก็จะเป็นมูลค่าฮะ รวมเป็นใบบวกแล้วขาย แต่ว่าถ้าจะขายแต่วิญญาณมันก็ง่ายดีท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มย่อยกันเลยนะท่านผู้ชมดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง มาครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มย่อยกันเลย นี่นะครับ มันก็ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ แต่ถ้าเราได้พวกเป็นวิญญาณขยะนะครับท่านผู้ชม เราก็อาจจะสามารถเอาไปรวมนะครับ เป็นใบบวกนะครับ แล้วขายนะครับ ขายได้นะท่านผู้ชมก็มีมูลค่านะ แต่ว่าต้องเอาไปรวมกับหนังกับสายฟ้านะครับท่านผู้ชมรวมให้เป็นใบบวกแล้วก็ขาย นี่ฮะไปฮะวิญญาณขยะแล้วไม่เป็นไรท่านผู้ชม ไปฮะมันก็มีโอกาสนะฮะได้ของดีๆบ้างนี่ไงครับ วิญญาณ normal นะครับ วิญญาณ normal ถ้าขายเปล่าๆเลยก็อาจจะไม่ได้ราคานะครับ ตอนนี้ แต่ถ้าเราเอาไปรวมเป็นใบบวกก็ขายก็ประมาณสัก 80,000ถึงแสนนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ เป็นใบบวกไฮแดงนะครับท่านผู้ชม ก็มาฮะท่านผู้ชมเปลี่ยนเซิร์ฟครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่ค่อยเฮงเท่าไหร่ครับเปลี่ยนเซิร์ฟครับท่านผู้ชม แต่ไม่ต้องคิดมากท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าเราใจเย็นๆนะ ผมว่ายังไงเราก็ไม่ขาดทุนครับ ผมว่าผมควรเอาเนี่ยฮะถุงเงินครับ เก็บก่อนครับ สงสัยระบบเขาคิดว่าผมอะรวยฮะ ก็เลยไม่ออกของดีๆให้ผมบ้างนะฮะ ไม่เกี่ยวหรอกครับท่านผู้ชมผมล้อเล่นเนี่ยได้มาประมาณนี้ท่านผู้ชม มาเราก็มาต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปต่อครับเนี่ยครับท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรวิญญาณขยะผู้ชมก็อาจจะรอหนังรอสายฟ้าแล้วรวมใบบวกก็ขายได้ ก็เข้ามาเรียกโชคไปฮะต่อฮะต่อฮะว่าไงว่าไงว่าไงโอ้โหท่านผู้ชม วิญญาณ special ครับโอ้โหวิญญาณ special ครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับวิญญาณ special ก็ประมาณสักล้านนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวส่องให้ดูเลยวิญญาณ special เนี่ยผู้ชมผมบอกแล้วไม่มีขาดทุนถ้าเราใจเย็นๆนะฮะเราไปลงดันมาอย่างเงี้ยเราเอาใบบวกมาอย่างเงี้ยเรา เอามาตีเนี่ยเราลงทุนอีกนิดหน่อยซื้อ skill อีก5,000อาจจะค่าตีบวกนิดๆทั้งหมื่นนิดๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แล้วเราเอาลองมาย่อยอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเราได้วิญญาณดีมาเนี่ยเราก็ขายได้เงินนะ ถ้าเป็นวิญญาณ legend วิญญาณ untouch ก็จะแพงกว่านี้อีกนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย skill สุดท้ายไปท่านผู้ชมว่าไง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 โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมได้วิญญาณ unique มานะครับถ้าเราไปรวมเป็นใบบวกนะครับ ก็จะได้ประมาณ150,000มั้งท่านผู้ชมนะตอนนี้นะที่เห็นนะรวมเป็น danger นะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะครับผมก็ไม่ขาดทุนแล้วล่ะท่านผู้ชมก็ได้กำไรนะครับ ก็นี่ฮะใส่ถุงเงินโชคลาภครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะแล้วผมจะเอาไปหาขายนะครับผมคงไม่รวมครับผมขี้เกียจนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเรารวมนะครับเป็นใบบวกนะครับท่านผู้ชมใบบวกแลตอนนี้ก็ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมขี้เกียจหาหนังฮะผมก็พอแค่นี้แล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ทำไว้เพื่อเป็นวิทยาทานนะก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ผมก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมและช่องคลอกเกมมิ่งวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ